คุณผู้ชมครับวันนี้นะห้องแถลงข่าวของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราก็ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวนักเตะต่างชาติรายใหม่นามว่ามิคาเอล แอนดรีนะครับเป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ทำประตูไปกว่า ห้าสิบ ประตูใน สอง สโมสรลีกอาหรับอย่างอันไซริยาและก็อันซาบ้านะครับโดยการเสริมทัพครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์กองหน้าที่เราต้องการพลังในการทำประตูในซีซั่นนี้ ซึ่งทางทีมงานของเราก็ได้ติดตามผลงานของนักเตะรายนี้มานานพอสมควร ประวัติคร่าวๆของมิคาเอล แอนดรีนะครับเขาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดในลีกรองอย่างสปอร์ติ้งตูลูก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในเอเชียนะครับโดยเริ่มต้นที่อันอิติฮัดใน ยู เอ อี และเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นเจ้าตัวก็สามารถซัดประตูไปได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ประตู พร้อมพาทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบ พ่วงด้วยตำแหน่งดาวซัลโวของลีกนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายไปค้าแข้งให้กับดูไบ เอส ซี ต่อด้วยอันไซลิยา และก็ทีมล่าสุดคืออันซาบาฟจนสามารถทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศในการแถลงข่าวเปิดตัวมิคาเอล แอนดรีศูนย์หน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีชาวฝรั่งเศส ที่จะย้ายเข้ามาช่วยสโมสรกิเลนผยองของเราในฤดูกาล สองพันสิบหก นี้ครับ
ครับก็เรามีความยินดีนะที่ จะบอกว่าเราได้ทำการเซ็นสัญญา กับนักเตะศูนย์หน้านะครับที่ที่ชื่อไมเคิลเอนดี้นะครับก็ เราก็หวังว่า เขาจะเข้ามาเติมเต็มแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นแล้วก็เข้ากับแท็กติกเราแล้วก็คิดว่าด้วยสถิติการ จบสกอร์ของเขาน่าน่าจะทำให้ เมืองทองมีมิติมี ความหลากหลายในการ ทำประตูมากขึ้นครับ
แล้วก็ please Michael please welcome speak to the place and uh, what do you want how do you feel when you come to the club?
Uh, good afternoon, everybody. Uh, I felt really great. I'm very happy, very excited, and I can't wait to, uh, to play to play a game. And uh, for me, it's a new challenge, and I'm the kind of player who like a challenge. So you can be sure that uh, I will give my hundred percent for, for the team.
โอเคครับก่อนอื่นเขาก็ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับเขาสำหรับการย้ายมาร่วมกับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากเป็นประสบการณ์ใหม่ของเขาที่ได้เข้ามาเล่นในให้กับทีมนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เล่นกับฟุตบอลไทย ส่วนตัวเขาเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาจะพยายาม อย่างเต็มที่เพื่อจะช่วยมีส่วนร่วมกับสโมสรของเรา แล้วก็กับการเล่นที่มาในครั้งนี้นะครับ มีพี่น้องสื่อมวลชนขอคำถามไหมครับ Which your number for the club which you choose what the number you choose for the club?
Nine.
เบอร์เก้านะครับ เขาจะเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าของเราคนใหม่นะครับ The media ask, uh, do you know before the player number nine, the the ex-player club is not not good, have the the not not a lucky when the the ex-player wear the number nine is have the pressure for you or not?
No, it's not pressure. I'm a striker. And, uh, I think, uh, all around the world, when you are a striker, of course you are a little bit pressure because you have to score goals, but I'm ready for that, and, uh, and I trust in myself. That's the most important.
เขาก็บอกว่ามันเป็นคงเป็นธรรมดานะครับที่จะต้องมีความกดดันเกิดขึ้นสำหรับศูนย์หน้าทั่วไปโดยทั่วโลกก็เขาก็คงจะเลือกเบอร์เก้าซึ่งไม่ว่าจะเบอร์อะไรมันก็มีความกดดันอยู่แล้วล่ะซึ่งเขามองสำหรับเขามองว่ามันคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับการไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อเบอร์อะไรก็ตาม Okay, can you pronounce your name again?
Michael Hendry.
Michael Endry นะฮะโอเค.
Hendry.